เดี๋ยวสิแวะ ตลาดป่าห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
มันมีหยังบ้าง
เดี๋ยวไปเบิ่งว่ามีอิหยังแหน่ช่วงเดือน 8นี่ เห็ดพวกนั้นมันหมดไป เดี๋ยว พาไปเลาะเบิ่งครับ
หนังแห้งมาละ50ค่ะ 10 100ค่ะซิมได้ค่ะกินได้เลยค่ะ
อัน นี้มันหนังกัน
หนังงัวจ้ะต้มสุกแล้วจ้ะพร้อมกินได้เลยค่ะ โลละ100จ้ะ
โลละ100อันนี้
จ้ะแม่นค่ะ
ถุงละโลบ่
ถุงละโลค่ะถุงละโล กินได้เลย แซ่บ
โอ้ข้าวโพดสดๆ
ข้าวโพดสดๆหักใหม่ๆเลยค่ะไม่เย็นดีจ้า
แต่หวานเนาะ
แม่นค่ะ
อะไรแม่
หวานแซ่บ
สู้คุณเขาก็กลางหุ่น จะคว่ำไหล เขาก็กลางเลย
ก็มีมะเขือก็มีพริกใหญ่พริกน้อย มาพริกน้อยนั่นล่ะมะกอกก็มีเด้อ
โอ้บักกอกก็เป็นหน่วยตัวนี้
ค่ะ เอาใจแน่คนรอ
กอก มีบักฮุง
บางหุ่งกระถุงบักใหญ่20 บาทเอาได้เงินจักบาทจะท่านได้เงินอยู่
ปาดโถ่
จังมันได้เงินอยู่
ตำบักฮุงเนาะ
บักพริกบ้านก็มีพริกใหญ่
เฮ็ดสวยนะจ้า
เตา โอ้ปลาไหลมีแต่ตัวสวยๆโอ้ยหุยเลย
ปลาไหลค่ะกบค่ะ
ปาดโถ่
ตะไคร้ ร่วมจ้า
อันนี้กบน้อย
หน่อยหน้าค่ะ
หน้าหน่อย บักหยังก่อนนี่บักข้อ
พ่อจ้า พ่อบักขามพ่อ
บักข้อบักขามป้อม โอ้เป็นตั้งแต่ แนวอยู่ป่าอยู่ดงตัวนี้
หอยหน้าจ้า
อันนี้บักหอยนาเฮาบักหอย นี่แหมเห็ดเหลืองๆนี่แหมมันนั่นเนาะ
เห็ดน้ำฟ้าน แกงเห็ดผงเทียมเห็ดร่วมเห็ดดินเห็ดแดง
โอ้อันนี้เห็ดรวม เดี๋ยวนะแม่ค้ายิ้มเปื่อยๆอยู่พี่น้อง <laughs> โอ้เห็ดก็ยังมีแต่เป็นเห็ดรวมเห็ดนั่นหลาย เห็ดเผาะคือสิบ่มีดอกนะยามนี้ เห็ดเผาะคือสิหมดแล้วเนาะยามนี้ ได้เห็ดรวมเห็ดดินเห็ด
โฟมเห็ดไปแกงนะจ้าถ้วย10 บาทจ้า
อันนี้ขี้โปม
ต้มต้ม
ฮะเห็ดกับมีต้มสุกกินเลยว่าอายค่อย
ถุงเท่าใดขี้โปม
ถุงละ100จ้า
โอ้ขี้โปมถุงละ100จักโตจักโตคือ
50จ้า
50โต100
หวานแม่อันนี้เหนียว มาเท่าไหร่จ้ะ
อันนี้หนูบ่ โอ้หนูไปปิ้ง หนูบ้านหนูป่าหนูนา อันนี้เป็นหนัง ภาพยนตร์โคตัว เลาะเบิ่งทางพุ่นนะ ตั๊กแตน
ในกลางคืนเลยมั้ง
ป๊าดหน่อไม้ไหมเป็นตา สะออนเท่าไหม แต่หน่อนั่งน้อยๆ จะแซ่บ
คนมึงก็ให้เขาบอกให้ปันนั้นเนาะ
แม่นนี่ยังเลี้ยงอีหุย
ผึ่งค่ะ
เพิงโอ้
ขี้ผึ้งอันเรื่องนี่ขี้ผึ้ง
ว้าเหลืองอีหุยเลยอันนี้น้ำเพิง200
อันนี้จะห้างนิ่มนี่นิ่มอันห้างน้อยๆนี่นิ่ม
โอ้ห้างน้อยๆนี่เป็นห้างมิม ห้างใหญ่ๆเป็นห้างเพิง
แม่
นี่เห็ด ไม่ได้เห็ดร่วมหลายพี่น้อง
เห็นอยู่ในรถแต่นี่
เทียนค่ะ
เห็ด
แต่เห็ดเผิงเทียนเลย
โอ้เห็ดเผิงเทียน เห็ดเผิงเทียนเป็นเหลืองๆสิล่ะครับพี่น้อง
แกงแซ่บ หวาน
แกง มันสิบ่เหลืองอุ้ยหุยดิแกง
แซ่บค่ะแซ่บเลยค่ะ
บ่
แกงจึงคือเหนียว
ถาดละเท่าใดล่ะนี่
ถาดละ100ค่ะ
โอ้เนาะสิหาได้
แซ่บจังหากแกงเห็ดบ้านเฮาอ่ะ เจ้ามาซื้อ
อันนี้เป็นมกยังหั่นน่ะมก
มกฮวกค่ะมกแม่เป้งค่ะ
โอ้มกฮวกมกแม่เป้ง
ทางมิมนะคะมิมจ้า
เขียดค่ะ เขียดค่ะ
เขียดอีโม่
เขียดค่ะเขียด80 บาทจ้ะแม่
ได้มาแต่ไส นี่นก
นกลอยนึงค่ะ
นก
ลาบไปอ้อม
นกกระทานะ
จ้ะ ซื้อน้ำในพ่อเลยสองคน ผัดเผ็ดก็ได้อ้อมก็ได้ลาบ
โอ้โทษ
ข้าวเมาอ่อน
ข้าวเมาก็มี
ข้าวเมาหน้าปังพ่ออ่อนที่ซิม
แต่แซ่บหน่อยเนาะ
ค่ะ ต้มข้าว
โอ้ อันนี้เป็นเห็ดโอ้ยังอยู่ต่อเห็ดเผาะอันนี้ไหม เห็ดเผาะเด็ด โลจังไดเห็ดเผาะ เท่าไหร่ โล200เห็ดเผาะยังอยู่
หน่อยจ้ะแม่50 บาทจ้า
โอ้นี่นกปลาโทษนก
ไปอ้อมไปลาบจ้า
งามครับโทษ นกกระทาแมงดา
ด่าหอมค่ะ จักจั่นค่ะ
จักจั่นบ่ โอ้ว่าเป็นดักแด้บ่แม่นมันจักจั่น
จันทอดค่ะ
โอ้เป็นตาแซ่บครับ โอ้ตลาด ป่าห้วยเม็กเด้อครับพี่น้อง มีหมดนี่
ปลาเจ้าเอ็นแก้วเลยจ้า
จักจั่นทอด นก แมงดา
ปลาคอย
นี่ครับขายบ่แพงดอก พี่น้องมีแต่ของป่าหลายนก เห็ดขมก็มี
แซ่บแกงสะพักขี้เหล็กเลยจ้าเด้อ
บักไข่ผำโอ้บักไข่ผำบักไข่ผำ
ข้าวเหนียวถั่วต้มเด้อค่ะเด้อ
ว่าน่ะของจุ่มกุมมีแต่หนังพี่น้อง หนังงัว
50 บาทเลยจ้าจ้ำเป๊ะบ้างเลยจ้าอ่อนนุ่มแซ่บ้เลยจ้าซอยยายน้ำไม่ละอ่อนนุ่มแซ่บเลยลูก
ว่าน่ะโอ สุดยอดสุดยอด
จ้ำเป๊ะแซ่บเลยล่ะ
สามสี่ถาดมีแต่ถาดใหญ่ๆกองจุ่มกลุ่มเลย
เครื่องโล 50 บาทจะจ้ำเป๊ะเลยจ้า
โอ
อ่อน้นุ่มแซ่บดีจ้
ครับ
ใส่ถุงยางถั่วต้มเด้อ
า จ้ำเป๊ะเลยจ้า
50 บาทค่ะจ้ำเป๊ะแซ่บๆค่ะ
แซ่บๆเลย
กินได้ชิมได้เด้อค่ะต้องไม่เปื่อยค่ะ
โอ้ยสะออนหนังเพิ่น
แก้วคมอำลำแถมให้พร้อมทอด
ปาดหอม หอมห่วยๆเลยนะ
จ้า จ้ำเป๊ะเลยค่ะแซ่บๆจ้านุ่มๆ
โอ้เพิ่นเอิ้นจ้ำเป๊ะจ้ำเป๊ะครับพี่น้อง
น้ำจิ้มแถมให้พร้อมค่ะ
ปาดโธ่
กินได้ชิมได้เด้อค่ะเด้อ
อันนี้เป็น
ไอจะเป็นเล็บเลยค่ะ
เล็บมันบ่ครับ
จ้า
อันนี้ยังบ่ทันได้เผา
แม่นจ้านั่นหนังแห้งค่ะ
แม่ค้าก็สวยๆพี่น้อง นี่ ขายของก็ขายบ่แพงครับพี่น้อง
โลละ100เดียวค่ะ
ครับ โลละ100นี่ ทางนี้เด้ อันนี้ก็หนังคือกัน
อ๋อเห็ดเจ้าลูกเหรอ อันนี้หางส่วน อันนี้โลนึงลูก แถมค่ะแถมให้
เป็นหนัง
ใช่อยู่ พิจารณาในนี่เบอร์
หนังหลายครับพี่น้องหนังหลาย ภาพยนตร์โค เขียดอีโม ปลาไหลครับปลาไหล โอ้หลายครับหลาย
อันเดียวกันบ่
ตลาดห้วยเม็กกาฬสินธุ์ครับตลาดป่า
อันใส่หลายมันก็เต็มมันก็ไตออก
ห้วยเม็ก อันนี้ก็ผลหมากรากไม้ครับพี่น้อง
ก็เอาไปเลยได้แก่ไม่ได้อยู่ เอาไปถ้าเอาไปร้อนมันก็ไม่พอที่ต้องเอาไปเลย
โอ้เลาะให้สุดเลยครับพี่น้อง ปลาแดกบองก็มี
แล้วโอเค
หน่อข่าแดงๆงามๆอ่อนๆ
ข่าอ่อนครับกบน้อยบักคอครับ
ป่นกบกินกับ
คนกบกับข่าอ่อนครับ
ข่าอ่อนนี่สุดยอดเลยนะ
น่ากินสมก็มีครับผมบักคอ
พ่อก็มี
ลำไยอีสาน
<laughs> ลำไยอีสาน <laughs> บ้านเฮาก็ <laughs> กินลำไยจังซี่เนาะ บ่คือลำไยเมือง บ่แม่นลำไยเมืองเหนือเนาะ
ลำไยบ้านเรา
ลำไยอีสานพี่น้องเอ้ย พุ่นตั๊กแตนแมงจักจั่นเต็มหมด ปลาไหลหลายคัก
ไหลก็มีค่ะไหลก็มีเขียดนางโง่
พุ่นน่ะ เขียดนางโม่ คันเอิ้นให้เต็มปากเต็มคำก็ว่าเขียดอีโม่ <laughs> แม่ค้าก็มีแต่ผู้งามๆครับ พุ่นน่ะ เอ้ยยิ้มเปื่อยๆแม่ค้าก็ได้ ตลาด ป่าห้วยเม็ก
ดึงเอาเลยเนาะ
กาฬสินธุ์เด้อครับพี่น้องเด้อ ผ่านไปผ่านมาก็มาแวะครับ นี่ครับตลาดป่า ห้วยเม็กครับ ตลาดกลางดงกลางป่านี่แหละครับพี่น้อง
เอา90ก็งาม
ของป่าของ บ้านหลายหลายครับพี่น้องมาเลาะหาเบิ่งหาชมนะครับเด้อไกลไปไกลมาครับ นี่ครับ
ผู้ใดมี67บอกมาตลาดนี้ได้เด้อค่ะเขาเจ้าอยากได้หลาย ซื้อแล้ว
<laughs> เลขดัง667 บ่
บอกอ้ายว่า67มาตลาดนี้ หลายไผมีมาโลด
โอ้ได้มาแต่ไส67
เขาเจ้าบอกมาค่ะ
ฮะ เขาเจ้าบอกมาแต่ไส เป็นตาได้โชคได้ลาภนำบ่
อะไรคะ
บ่67ตัวเดียวบ่
จ้ะมันกะอันนี้เนาะ
มันดังอยู่ทางนี้บ่
แม่มันดังอยู่บ้าน
โอ้อยู่ทาง เอาเด้อครับเด้อได้ตัวดับตัวดีนำพี่น้อง ได้ตัวดับตัวดีนำ
อันละ100 2 อัน 180 เอาเท่าใดลูกก็ขาย
67 อย่าลืมนะครับพี่น้องนะ 67ครับ 67